วันหยุดต้นเดือนแบบนี้นะคะ ก็เป็นที่ที่จะต้องออกเป็นวันที่จะต้องออกไปใช้เงินกันนะคะ แล้วก็มีอะไรสดชื่นแจ่มใส มีอาหารอร่อยๆให้รับทานกันเลือกรับทานได้ตามใจชอบเลยนะคะ วันอาทิตย์อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมีของมาขายเยอะแยะให้เราเลือกซื้อ อยากทานอะไรก็มีขายนะคะ คนขายของรอคนซื้อค่ะ วันนี้เราก็มีอาหารอร่อยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ มาติดตามชมค่ะนะคะ ว่าวันนี้เราจะมีอะไรมาให้ชม กดติดตามนะคะ กดติดตามและตามมาชมกันค่ะ ว่าวันนี้เราจะคุยอะไรให้ฟังจะมีอะไรให้ชมนะคะ ตามมาชมเลยค่ะ แล้วค่ะ ได้เวลาทานอาหารนะคะ
วันนี้มีก๋วยเตี๋ยวแขกนะคะ แล้วก็มีอาหารอีกหลายๆอย่าง มี เขาเรียกอะไรอ่ะ จำได้ไหมคะ <laughs> มาอีกแล้ว วันนี้ วันนี้ไม่มีปอเปี๊ยะนะคะ พอดีแวะคุย แวะคุยกับเพื่อน มีธุระคุยกันหน่อยหนึ่งเลยไปถึงร้านปอเปี๊ยะหมดเกลี้ยง เหลือเหลือ แล้วก็ได้ขนมพิเศษมาค่ะ ข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งนะคะ แล้วไม่ค่อยได้ทาน กรุงเทพเนี่ยจะหาทานยากเหมือนกัน แล้วก็มีกะทิโรยต่างหากนะคะ ทำน่าทานมากค่ะนะคะ เดี๋ยวทานเสร็จแล้วก็น่าจะอิ่มเลยนะคะเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวแขกชามเดียวก็อิ่มแล้วนะคะ เยอะค่ะ เยอะนะคะ เนี่ยชาวกรุงเทพก็ทานกันแบบนี้ค่ะ กรุงเทพแถวแถวบ้านเราเนี่ยนะ เขาจะเรียกก๋วยเตี๋ยวแขกก๋วยเตี๋ยวแกงนะคะ เนี่ยมันก็เป็นสไตล์อย่างเงี้ยค่ะ หอมมากๆ หอมเครื่องเทศค่ะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยวแกงเนี่ยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอาหารไทยหรือว่าอาหารอินเดียนะคะ แล้วก็ ข้าวเกรียบปากหม้อเนี่ยมันก็มีสองสูตรเป็นสูตรของเวียดนามกับสูตรของไทยนะคะ แต่ก็อร่อยทุกอย่างค่ะ ถ้าเป็นอาหารแล้วก็อร่อยหมดทุกอย่างนะคะ ทานได้หมดไม่ว่าจะชาติไหนนะคะ มาชมกันต่อค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนมุมคุยนะคะ มาคุยกันตรงมุมนี้ค่ะ แดดอ่อนๆหน่อยค่ะ แดดไม่แรงนะคะ มานั่งกันตรงนี้
นั่งคุยกันอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมหน้าบ้านเหมือนกัน เรามารีบคุยกันก่อน ก่อนที่ฝนจะตก เพราะฟ้าครึ้มมาแล้วนะคะ ทีแรกแดดเปรี้ยงมากนั่งไม่ได้ เราก็เลยรอให้ว่าแดดมันหุบมาหน่อย พอแดดมันจะหุบมันจะไม่หุบเปล่าฝนมันจะตก ที่ไหนเขารอฝนอยู่แต่ที่เนี่ยฝนตกนะคะ ตกก็เป็นปล่อยๆจะมา กลางวันเนี่ยตกปล่อยๆนะคะ ปล่อยเป็นพักๆสิบห้านาทีแล้วก็หยุดแล้วก็ตกใหม่อย่างเงี้ย แต่ถ้ากลางคืนนะตกเยอะ ตกแล้วแบบนอนสบาย แต่ก่อนที่จะตกเนี่ย ร้อนมากๆค่ะนะคะ ไอ้การร้อนมากๆแล้วฝนตกเนี่ย มันก็จะทำให้ เราไม่สบายเหมือนกันนะคะ เราไม่สบายเราก็จะ เนี่ยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวใช้มุมถูกไหม <laughs> ไม่รู้ภาพออกมาจะมืดหรือจะสว่างนะคะ ก็ที่บ้านเนี่ยอยู่กันมานานแล้วเมื่อก่อนนี่อยู่หลายคนนะคะ ก็เลยมีข้าวของเยอะสำหรับทุกคน <laughs> ทุกคนมีมีสิทธิ์ใช้ไอ้นู่นใช้ไอ้นี่สำหรับอ่ะลูกหกคนพ่อแม่อีกสองก็เป็นแปดนะคะ แต่มีบ้านสองหลังอย่างเงี้ยเดินกันไปเดินกันมา แล้วก็ลูกอยู่หลังนี้คุณพ่อคุณแม่อยู่หลังนี้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีข้าวของเยอะ ก็ขนาดยกไปทิ้งบ้างแบ่งให้คนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ อะไรอ่ะไม่พูดแล้วกัน <laughs> มันของมันเยอะ เพื่อนๆก็คงจะเห็นแล้วนะคะ ก็ทยอยอะไรที่ใช้ไม่ได้แล้วก็ทิ้งไป เดี๋ยวจะพูดเรื่อง เออว่าวันนี้เราก็ไปโบสถ์แต่เช้า เพราะว่าเป็นวันอาทิตย์เราก็ตื่นเช้านะคะ ปกติก็จะตื่นอย่างเงี้ยประมาณหกโมงสิบห้า หกโมงครึ่งนะคะ แล้วก็ แล้วก็ไปโบสถ์เนี่ย วันวันธรรมดาก็ตื่นประมาณเนี้ย แต่บางวันเนี่ยถ้ากลางคืนที่พูดไว้เมื่อกี้เนี่ย เออฝนตกกลางคืนแล้วเราก็นอนหลับสบายเงี้ยนะคะ มีอยู่วันหนึ่ง ตื่นเอาเจ็ดโมง พอเห็นนาฬิกาเจ็ดโมงนะคะ มันหลับสบายมาก แล้วมันก็อย่างที่ว่านอนให้เต็มอิ่ม เพราะนอนตั้งแต่สามทุ่มเนี่ยสามทุ่มก็ง่วงแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็อ่ะ รีบลุกออกมาเสร็จแล้วก็อ่ะทำนู่นทำนี่อะไรก็บอกคุณพ่อโอ้วันนี้ตื่นสาย เห็นนาฬิกาว่าเจ็ดโมงเลยคุณพ่อบอกไม่เป็นไรหรอก นอนเท่าไหร่ก็นอนไปไม่มีอะไรต้องรีบเร่งแล้วเนี่ยบอกว่าเราได้ฟังแล้วเราก็โอ้ชื่นใจ บอกพ่อแม่เนี่ยไม่เคยดุลูกนะคะ แต่เราเราไม่ใช่ว่าเรา เออไม่มีกติกาในชีวิตนะ เราก็มีกติกาไอ้นี่ไอ้นั่นต้องทำมีเวลาของตัวเองเนี่ยสมัยทำงานก็ฟิกเวลาเมื่อนั่นเมื่อนี่เพราะว่าอย่างกรุงเทพเนี่ยรถมันติดนะคะ ต้องรีบออกจากบ้านต้องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีมีแผนการเป็นแมทแมทแมทเนี่ย พอเวลาที่เราช่วงเราพักนี่เราก็โอเคสบายสบายแต่เราเวลาตื่นของเราก็คือประมาณเนี้ยหกโมงครึ่งหกโมงสิบห้าหกโมงครึ่งเนี่ย แล้วก็ใช้เวลาดูแลเนื้อตัวเข้าห้องน้ำไปลงมาข้างล่างก็เกือบเจ็ดโมง นะคะ ก็ ต้มน้ำชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยก็ทานเนี่ยประมาณนั้น มันก็เป็นรูทีนของเรา <laughs> พอยิ่งวันอาทิตย์เนี่ยเราต้องรีบหน่อยเพราะเราจะต้องไปโบสถ์เนี่ยเราก็ต้องเร่งเวลาขึ้น แล้วก็ใช้เวลาไปโบสถ์มันก็ต้องเตรียมตัวแต่งเนื้อแต่งตัวทำผมอะไรเงี้ยมันก็ต้องพิถีพิถันเยอะขึ้นน่ะนะคะ มันไม่เหมือนกับเราอยู่บ้านเอาหวีผมลวกๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่งเงี้ยบอกเราเราก็ต้องพิถีพิถันขึ้นอ่าโอเคว่าเราไปโบสถ์กลับมาก็ วันนี้ก็ได้ทานอาหารที่ว่าออกไปเดินตลาดนะคะ แล้วก็ได้อาหารกลับมา หลายอย่าง วันนี้พ่อค้าก็คุยให้ฟัง ก็ซื้อกันเป็นประจำ แล้วก็วัยอยู่ในวัยเดียวกันเนี่ยก็ก็คุยกันแบบเพื่อน ก็บอกว่าเนี่ยผักแพง เออโหระพาร้อยกว่าบาท ผักชีผัก เออผักกาดหอมก็อะไรอย่างเงี้ยแพงหมด เราก็บอกเออเห็นเขาก็ว่าผักชีต้นหอมก็แพงร้อยห้าสิบอะไรกิโล เขาว่าน้ำท่วมใช่ไหมอุ๊ยตัวอะไรมาเกาะผม <laughs> ตัวอะไรบินมา ไม่ทันเห็นคุยอ๋อไปแล้ว เขาก็บอกว่ามันก็พูดไปเรื่อยแหละ น้ำท่วมที่เชียงใหม่ ไอ้พวกนี้มันปลูกแค่แถวราชบุรีแถวอะไรเงี้ย เราก็เลยโอ้พ่อค้าบ่นให้เราฟัง <laughs> แล้วก็บอกอ่ะคะมันจะถือโอกาสขึ้นราคาแล้วเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงสิ้นเดือนใช่ไหมคะ เป็นช่วงที่คนออกไปใช้เงินกัน เมื่อเช้าเราก็ออกไปใช้เงินแล้วไปซื้อข้าวของกลับมา เสร็จแล้วก็ทีแรกนึกจะออกไป ช้อปปิ้งต่อไปซื้อข้าวของเข้ามากระดาษทิชชู่หมดครีมทาผิวหมดอะไรเงี้ย เสร็จแล้วไปมารู้สึกไม่ค่อยสบาย มันมึนหัวขึ้นมานะคะ มึนหัวแล้วก็อาการไม่ค่อยดีเหมือนจะเวียนหัวอะไรเงี้ยเหมือนจะเป็นลมขึ้น ลมตีอะไรแล้วเอ๊ะอย่างนี้ไม่ดีแล้วอาการร่างกายมันไม่ดีก็เลยก็เลยไม่ออกไป พอทานอิ่มแล้วก็เลยนอนพักไปสักครู่หนึ่ง เสร็จแล้วก็ทานยาด้วยนะคะแล้วก็โอเค พอดีขึ้นก็เลยมานั่งคุยนั่งคุยให้ฟังว่าวันนี้ว่าจะไปจ่ายเงินก็เลยระงับไว้ก่อนเดี๋ยวไปวันอื่นวันนี้ ตอนนี้เงียบเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เขาลุ้นลอตเตอรี่กัน ถ้าวันไหนลุ้นลอตเตอรี่เงียบกันหมดต่างคนต่างอยู่ในบ้านลุ้น เราก็บอกเราไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่นะคะ แต่นี่ว่ามันเป็นพฤติกรรม แล้วก็ถ้าเป็น คนที่ไม่ได้ลุ้นเนี่ยเออที่ช้อปปิ้งที่สถาน ต่างๆที่ขายของ อาหารอาหารเนี้ย จะแน่นไปหมดเราก็นึกโอ้ถ้าเราออกไปคงจะวนหาหลายรอบหาที่จอดรถ เพราะว่าคนเขาจะไปทานข้าวเที่ยงข้าวเย็นกันเนี่ย เขาจะออกจากบ้านกันประมาณเนี้ยสิบเอ็ดโมงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไปไปทานข้าวมื้อเที่ยงมื้อเที่ยงมันจะมีร้านอาหารหลายร้านนะคะเนี่ยเขาก็ทานมื้อเที่ยงหรือบางคนก็ไปบ่ายเย็นอะไรเงี้ยก็จะอยู่ยาวแล้วก็เดินช้อปปิ้งแต่เพราะช่วงนี้เป็นช่วงต้นเดือนสิ้นเดือนต้นเดือนเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย อย่าได้ออกไปเลยหาที่จอดรถยากมากขนาดที่ว่าตรงไหนไม่ว่าจะที่ไหนใหญ่โตอะไรเท่าไหร่ก็หาที่จอดรถเต็มไปหมด วันก่อนไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเราก็บอกว่าปกติอะเราไปเซ็นทรัลเวสเกตนะเวสเกตมันก็ออกไปทางบางบัวทองนั่นนะคะเป็นสร้างใหม่ น้องคนที่เขาอยู่ เออ เขาเขาเป็นศูนย์ของโทรศัพท์มันนะคะเขาบอกเออหนูก็แค่ผ่านไปบ้านหนูมาก็จะต้องนั่งรถผ่านโอ้ใหญ่มาก เราก็เลยบอกใหญ่มากเดินแล้วเดินหลงแล้วที่จอดรถก็เยอะมากแต่ก็เต็มหมด แล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาก็จะฟิกว่าตรงไหนจอดเบนซ์ตรงไหนอะไรยี่ห้อไหนเงี้ยนะคะสำหรับป้ายแดงนะเขาจะมีประมาณเนี้ยป้ายแดงก็จะประมาณหนึ่งปีอย่างเงี้ยใช่ไหมคะถูกต้องตามกฎหมายนะหนึ่งปีถ้าไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็แดงไปเรื่อยไม่ได้ป้ายไม่ได้ป้ายถาวรสักที โอเคค่ะบอกว่าเนี่ยเนี่ยสภาพของกรุงเทพมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ แน่นไปหมดนะคะเขาก็ไม่ได้ทำอาหารทานกันเองแล้วเขาก็จะเพราะว่าคนทำงานส่วนใหญ่ก็ เหนื่อยมาแล้วทั้งอาทิตย์ก็ วันธรรมดาก็วันเสาร์อาทิตย์เนี้ยก็ไปพักผ่อนไปทานอาหารตามร้านอะไรกันเนี่ยนะคะ ก็เล่าสู่กันค่ะฟังค่ะ ว่าวิถีชีวิตกรุงเทพนะ <laughs> มันก็จะแตกต่างแล้วก็อาหารก็เป็นแบบอาหารจานเดียวอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะทั่วๆไป ว่าวันนี้ก็คุยกันสบายๆตามสไตล์วันอาทิตย์นะคะใส่เสื้อแดงวันอาทิตย์ <laughs> ใส่เสื้อแดงแล้วใส่เสื้อมีแขนเรียบร้อยไปโบสถ์มาโอเคค่ะวันนี้ก็คุยกันเท่านี้นะคะขอบคุณที่ติดตามชมค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ